EP4 บทที e PC, ่เกี่ยวข้อง1 อิติปิโสภควาและหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณนะซัมปันโนสุกตุโลกวิทูอนุตตโลปุริษะธัมมะสาธิสัตถาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวะฆาโตภควตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิเดโพวินโยหิเตสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควาโตสาวก สังโฆยะที่ทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสสาบุคลาเอสพะกบโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทคิเนยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตัลังปุญญะเขตังโลกาสาตติจินนามณีไปยังมันตังยาสังทาสังโคนางอุปสันติสิเนหังมาดาปิตาวโลละหังปะโพตันจะมหาดราชา ตวังมังโปสันสัทธุโนทีปังกาเลเทโวสุโบเซทิจินจิเทโวเยสาโกปัญชังทัศเมกินเนวาตัดทัตตาปียงังกันตางสาลิปุโตพะวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปียงังจะ พระนางสัพเพชนาพระหูชนาปียงมะมะสักตาวาพุทธลัตนานังโอสะถังอุตมังวะลังหิตตังเทวะมะนุสานางพุทธเตเชนะโสที่นานาสันตุปัทาวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสักตาวาธรรมลัตนานังโอสะถังอุตมังวะลังปะลิ ลาหูปะสะมะนางธรรม,มเตเชนะาโสทินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสะเมนตุเตสักตะวาสังฆัตนางโอสะทางอุตตมังวะลงังอาหูเนยยังปาหูเนยยางสังฆเตเชนะาโสทินานาสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปสะเมนตุเต อิทิปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณนะซัมปันโนโสกตัวโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมมาซาลธิสัทเทวมนุษะนางพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธรรมโมสันติติโกะกาติโกเอหิปัสสิโกโอปนาญิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ทางจตาริปูริสายุคานิอัตปุริสบุคลาอิสพะควะโตสาวกสังโ,โคอาหุเนยโยปาหุเนยโทยทักชินเนโยอันชฉลีกลาลนโิโยอนุตตลังปูญยักเขตตังโลกาตาิจินนามนดีปิยงมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะมหาลาชาตะวังมังโปสัตถุ โีปังกาเลเทโวสุปโปเสธีกินจิเทโวเยสากโกปัชังทัศมิงจินเนวาทัตตาเปียงกันตังสาลิปุตโตพะวันตุเมิิธีลาพังชนานาเยมณีจินดาปียงจัตทะนางสาวเพชนาพระหูชนะปียงมามะ สากัตาวาพุทธรตานังโอสาังอุตมังวะลังหิตังเทวมนุษยานังโพ้ทเตเชนะโสธินานาสันตุปัฏฐวาสพเพทุกขาวูปัสะมิณตุเตสากตาวาธรรมรัตานังโอสาังอุตมังวะลังปาลีลาหูปะสะมะนางธรรมเตเชนะโสธินา นาสันตุปัฏฐวาสภีพยาวูปะ,ะเมนตุเตสักตาวาสังฆละตะนาโอสะถังอุตมังวะลงังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสจินานาสันตุปัฏฐวาสภพโลคาวูปะ,ะเมนตุเต อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัิ่มพุทโววิชาจารัสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุโตโลบริสธรรมมาสาลธิสัตธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาฆาโตภควตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจะตังเวทิตดปโพวินโยหิเตสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโคอุชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายัปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริบริสายุคานิอัต ภุลิชบุคลาเอสภะพักวะโตสาวกสังโฆอหูเนยโยปาหูเนยโยทักกิเนยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตะลงปุนยักเขตังโลกกาซาเตจินนามณีปียังมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสินังสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาลาชาตะวังมังโผสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุปโปเสทีกินจิเทโวเยสาโกปัชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปโตโพวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพพรยพยะชัยสัพเพชนา พระหูชนาปียงมะมะสักตาวาพุทธรัตตานังโอสถังอุตมังวัลังหิตังเทวมนุษยานาังพุทธเทเชนะโสทินานาส,าาส,าาสันตุปัตถวาสพเพทุขาบูปชเมนตุเตสักตาวาธรรมลัตตานังโอสถังอุตมังวัลังปะลิลาหูปะสะมะนัง รรมเตเชนะโสทินาณสันตุปัตถวาสเพพยาวูปสเมนตุเตสกตวาสังฆาตตนางโูสถังอุตมังวันลังอาหูเนยยางปาหุนเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัตถวาสภเพโลคาวูปสเมนตุเต